ก็ได้นะ เผาที่เผาไม้ที่อุณหภูมิสูงๆนะคะ อ่า ก็จะเป็นพวกคาร์บอนมอนอกไซด์นะทำปฏิกิริยากับกับไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็ได้เป็นเมทานอลนะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถเตรียมได้นะคะ เมทานอลกับเอทานอลเนี่ยไหนปลอดภัยกว่ากันคะ เมทกับเอทอันไหนปลอดภัยกว่ากันคะ เอท เอาที่เขากินกินกันเนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยใคร drink บ้าง ฮะ ใคร drink บ้าง เอทใช่ไหม ที่เขา drink กันนี่เขากินเม็ดไหม ไม่ใช่นะ เขากินเอทานอล เออ ถ้ากินเมทานอลเป็นไงคะ
ตาย
ตายนะ มีข่าวใช่ไหมล่าสุดที่ว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรนะ อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นน่ะ ที่เขาจ้างให้กินน่ะ ทันไหม เออ ชื่อแบงค์ปะ ที่จ้างให้กินจนเสียชีวิตอ่ะ นั่นน่ะเมทานอล นะคะ เมทานอลทำไมถึงเสียชีวิต เพราะว่าอะไร กินเข้าไปแล้วมันกลายเป็นอะไร ฟอร์มาลดีไฮด์ในร่างกายนะ ฟอร์มาลดีไฮด์รู้จักไหมอะไร
ฟอร์มาลีน
อ๋อ ถูกต้อง ฟอร์มาลีน เอาไว้ทำอะไรคะ
ฉีดศพ
ใช่ ที่เขาเสียชีวิตน่ะ อย่าไปกินผิดเด้อ เหล้าเถื่อนเวลาเขาทำอ่ะ บางทีไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์นะ ไม่ใช่เป็นเอทานอลนะ เขาทำเป็นเมทานอล นะคะ คุณต้องระวังนะคะ ใครที่เป็นคอ <laughs> คอแอลกอฮอล์ นะคะ มันสามารถทำได้นะคะ เนี่ยแค่เอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาผสมกับไฮโดรเจนเนี่ย ก็ทำได้แล้วนะคะ เป็นเมทานอลแล้วนะคะ เนี่ยถ้าเข้าสู่ร่างกายมันเป็นสารพิษ ก็ให้นึกถึงฟอร์มาลีน ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ทำให้เนี่ยตาปวดตาบ้างตาบอดบ้างเสียชีวิตได้เลยนะ ฟอร์มาลีนอะนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเนาะ พวกอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเลเขาก็แช่ฟอร์มาลีนเนาะ ใช่ไหมคะ ใครที่กินอาหารทะเลแล้วมีอาการท้องเสียแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอ่ะ ให้สันนิษฐานไว้เลยนะ ว่าเป็นฟอร์มาลีน นะ เรา เราก็ต้องเอะใจด้วยเวลาเราไปกินอาหารนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวที่แบบมันไม่น่าจะมีทะเล ไม่น่าจะมีแม่น้ำอ่ะ แต่มันมีอาหารทะเลที่มันสดๆอ่ะ นั่นแหละเขาอาจจะแช่ฟอร์มาลีน
อร่อย
นะ อันนี้ต้องระวังนะคะ
ลองกินดูสิ
เมทานอลมีประโยชน์ไหม มีนะคะ ไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียวนะคะ เขาเอามาผลิตพวกผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆ ทำยาทำอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เอามาเป็นสารตั้งต้นผลิตฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ก็คือฟอร์มาลีนนี่แหละนะคะ ส่วนเอทานอลเขาบอกว่าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์เลย แต่ว่าเอาข้าวมาหมัก <laughs> ข้าวหมักนี่เป็นแอลกอฮอล์ไหม เป็นนะ เมากึบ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 เนี่ย โอ้โห นั่นอาจจะเข้มข้นมากกว่าที่เราซื้อตามนะ ตามร้านอาหาร เอ้ย ตามทั่วไปนะคะ นะ อ่า ก็คือ ก็คือเอาน้ำตาลนี่แหละ เอาข้าวมาเป็นน้ำ มาหมักเป็นน้ำตาล แล้วก็ใส่ยีสต์เข้าไปนะคะ ก็เป็นแอลกอฮอล์นะ นะคะ อ่า หรือจะทำในรูปแบบไวน์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ บริโภคมากๆเป็นไง อ่า บางคนบอกว่า อ่า ก็กินจนกว่าตับจะทำงานไม่ได้ อ่า เคยถามนะ ทำไมเขากิน กิน กินเหล้าตลอดเลย เขาบอกเขาต้องกินจนกว่าตับจะทำงานไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังกินได้ก็ ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ อ่า หรือ อ่า บางคนบอกว่าไม่ ไม่อยากหมักนะคะ ไม่อยากหมักข้าวนะคะ ก็จะไปเอาอีทีนนะคะ อีทีนเนี่ยมา แล้วก็มาผสมน้ำ แล้วก็ไปใส่ที่ความดันนะคะ ความร้อน แล้วก็ใส่กรดเข้าไปนะคะ ซัลฟูริกก็จะได้เป็นแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ อ่า นี่ประโยชน์แล้วใช้ทำอะไรได้บ้าง แอลกอฮอล์เนี่ย แพทย์แผนไทยก็ใช้บ่อย เอามาเป็นตัวทำละลายทำยา สารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยใช้แอลกอฮอล์นะคะ ใช้เอทานอลนะคะ หรือน้ำหอม อ่า น้ำหอมที่ติดทนนานนะคะ ก็มีตัวทำละลายเป็นแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็เอาเป็นชา เป็นสารที่ฆ่าเชื้อโรคได้ ใช่ไหม ไอ้ที่ ที่เราใช้พ่นพ่น
เพิ่มเพื่อน
ฆ่าเชื้อตอนโควิดอ่ะ
เล่นเกมอยู่อะดิ
อันนั้นเป็นอะไร เป็นแอลกอฮอล์ประเภทไหนคะ เอทิลใช่ไหม อ่า เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ หรือเอทานอลนะ หรือเอามาทำเป็น
ชื่อทีไอพีโอ
น้ำมันก็ได้ใช่ไหมคะ เบนซิน
แล้ว
เก้าหนึ่งนะคะแอลกอฮอล์หนึ่งส่วน
แล้วเดี๋ยวจะเล่นต่อ
เบนซินเก้าส่วนนะคะ แอลกอฮอล์นะ แล้วก็เป็นสารตั้งต้นในการผลิตนะ สีย้อม เครื่องสำอาง ยา อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถผลิตเป็นกรดอะซิติกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะคะ acetic acid ส่วนฟีนอล ฟีนอลอาจารย์ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะ เรื่องการเรียกชื่อนะคะ ถ้ามีหมู่เบนซีน ring ใช่ไหมคะ หกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีหมู่ไฮดรอกซีเกาะเนี่ย เขามีชื่อเรียกของเขานะ ก็คือฟีนอลนะคะ
ไหนอะ
ชื่อฟีนอลได้เลยนะคะ อ่า ฟีนอล ฟีนอล นะคะ แล้วก็สูตรทั่วไปของเขาคืออะไร ซี หก เอช ห้า โอ เอช ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเบนซีนนี่สูตรเป็นอะไรคะ
เล่นอันนี้เล่นอันนี้
เบนซีน ซี หก อะไรนะ H เท่าไหร่
เล่นอันนี้
เบนซีน
ไม่เอาค่อยกลับเล่นบ้าน
H เท่าไหร่
อืมไม่มีเน็ตเน็ตช้า
H สิบสองเหรอ เท่าไหร่ ซี หก เอช หก ใช่ไหม เบนซีนนะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้เราใส่ เราใส่ โอ เอช เข้าไปนะคะ มันก็แทนไฮโดรเจนไปหนึ่งตัว ไฮโดรเจนของตัวนี้ก็เหลือเหลือห้า นะโอเคไหมใช่ไหมคะเพราะมันเป็น ring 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 อย่างนี้อ่าอุ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเออมันเป็น
เฟรนช์ฟรายหายหมดเลย
ring
ก็ทำใหม่ได้ไหม
<laughs> วงวงวง
ก็เลิกเล่น
ไม่ใช่เป็นลิงวอกวอกนะเออนั่นแหละคือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ขีดอย่างนี้ใช่ไหมอ่าใช่ไหมคะหรือบางที่ก็จะเป็นวงใช่ไหมเป็นแบบเสถียรก็คือเป็นวงกลมอยู่ในนี้โอ้ยขอโทษไม่ค่อยไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะนะอันนั้นก็คือเป็นเป็นเบนซีนนะคะอ่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะจำจำสูตรให้ได้เพราะบางทีเนี่ยข้อสอบอาจจะออกมาแบบนี้ใช่ไหม ซี หก เอช หก งงแล้วทีนี้คืออะไร <laughs> ฮะปกติเจอแต่รูปอย่างเดียวใช่ไหมคะพอเจอแบบเป็นสูตรขึ้นมาแล้วงงนะคะเนาะอ่าแล้วก็สารส่วนใหญ่นะคะในฟีนอลมีในพวกอะไรบ้างอะในกานพลูนะคะเขาเรียกว่ายูจีนอลใช่ไหมอ่าหรือ บี เอช ที บี เอช เอ นะคะเป็นสารกันหืนนะพวกนี้นะคะนะอันนี้ก็ไปดูเองได้นะคะฟีนอลอ่าฟีนอลยูจีนอลอันนี้กานพลูใช่ไหม บี เอช ที บี เอช เอ นี่เป็นสารกันหืนต่างๆนะคะฟีนอลส่วนใหญ่ไปใช้ในอุตสาหกรรมนะอ่าเอามาใช้ฆ่าเชื้อด้วยใช่ไหมพวกอ่าถ้าสมมติเราเดาเนาะพวกแอลกอฮอล์เนี่ยเรานึกถึงแอลกอฮอล์นึกถึงอะไรพวกฆ่าเชื้อใช่ไหมคะอ่าอ่าเป็นแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะหรือไปผลิตยานะอ่าการเกษตรสารเคมีการเกษตรฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะสีสบู่กระดาษนะคะเดาได้เลยเพราะบางทีเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> นะคะแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือเป็นกำจัดวัชพืชได้ด้วยนะผลิตใยสังเคราะห์นะคะพวกไนลอนนะคะอ่าส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อหมดเลยน้ำยาทำความสะอาดนะคะนี่ไปดูอ่าแล้วก็มีสำหรับล้างล้างฟิล์มถ่ายรูปได้ด้วยนะคะอ่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยใช้แล้วนะคะไฮโดรควิโนนแล้วก็พาโลการอลนะคะอ่าส่วนอีเทอร์นะคะอีเทอร์เนี่ยหมู่ functional ก็คือ alkoxy นะคะเมื่อกี้คือไฮดรอกซีใช่ไหม hydroxy group นะคะนี่จะเป็น alkoxy สัญลักษณ์คือ R แล้วก็ โอ อาร์ ใช่ไหมคะอ่าอันนู้นมันจะเป็นแค่ O กับ H ใช่ไหมอ่าอันนี้จะเป็น O มันเป็น R แล้วก็ โอ เอช นะคะ นะแต่นี้เป็น R แล้วก็ โอ อาร์ นะคะ ไม่มีไฮโดรเจนนะ ถูกปะไม่มีไฮโดรเจนนะคะ อ่า นี่เขาบอกว่าสูตรทั่วไป อาร์ โอ อาร์ มีสูตรเหมือนกับแอลกอฮอล์แล้วก็ฟีนอลนะ จะเป็นไอโซเมอร์ ไอโซเมอร์คืออะไรคะ ไอโซเมอร์คืออะไร สารที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างต่างกันนะคะ ถ้าสูตรโมเลกุลเหมือนกันเนี่ย อย่างอีเทอร์เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเป็นไอโซเมอร์ของแอลกอฮอล์กับฟีนอลได้ เพราะว่าอะไรสูตรโมเลกุลจะเหมือนกัน แต่คุณต้องไปดูว่า เฮ้ย สูตรโครงสร้างมันเหมือนหรือมันต่างนะคะ นะ อ่า นี่ก็เปรียบเทียบให้ดูเนาะ อันนี้แอลกอฮอล์ใช่ไหม เอทานอล นะคะ ถ้าเป็น E มีคาร์บอนสองตัวเหมือนกัน มันจะเป็นสองฝั่งนะ นะคะ อ่า สองฝั่ง ไดเอทิลอีเทอร์ ตัว O O ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกอีเทอร์ ใช่ไหม อ่า นี่อ่านแบบสามัญนะคะ นะ เมื่อกี้แอลกอฮอล์ก็ลงด้วยแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ นะ อีเทอร์ก็จะลงด้วยอีเทอร์นะคะ ไดเอทิล อ่า ตัวนี้ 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 ตัวนี้ก็คือเอทิล ใช่ไหม อ่า ไดเอทิลอีเทอร์ มีสองฝั่งเลยนะคะ เอทเอทอกซีอีเทน นะคะ หรือไดเอทิลอีเทอร์นะ ตรงนี้อาจารย์ไม่ได้เน้นเรื่องการอ่านชื่อนะคะ นะ จะเน้นเรื่องแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวอย่างของอีเทอร์ อ่า เช่น เมทอกซีมีเทน อ่า เมทอกซีมีเทน ก็ อ่า เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ไดเมทิลอีเทอร์ ก็คือมี มีเมทิลสองหมู่นะ แล้วก็มีอีเทอร์หนึ่งหมู่นะคะ อ่า ก็คือข้างหน้าเนี่ยเป็นเมทอกซีใช่ไหม เมทอกซี แล้วก็มีเทนก็คืออีเทน นะ นะ อันนี้คือเป็นไอโซเมอร์กับเอทานอล เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคาร์บอนสองตัว ใช่ไหม